เอาละฮะตอนนี้นะครับคุณน้อยอยู่ในสายกับเราแล้วครับพี่น้อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โทษทีนะให้พี่น้อยรอนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคพี่น้อยครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อแถวบางบัวทองอะค่ะ
บางบัวทองเลยอย่าบอกว่าที่นี่นะ ที่เกิดเหตุ
อยู่แถว อ๋อใช่ค่ะ
โอ้เหรอ โอ้โหแล้วตอนนี้พี่
แต่มันประมาณปี 554
54 ช่วงน้ำท่วมพอดีช่วงน้ำท่วมพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังน้ำท่วมค่ะ ถึงย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ค่ะ
เอาเหรอ เออเออ
เพราะปกติจะอยู่บ้านพักอะค่ะ แถวนนทบุรีของบ้าน
ครับ ครับ
พักราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับมาพี่น้อยครับเรื่องนี้จุดเริ่มต้นเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจุดเริ่มต้นก็คือปลายปี53อะค่ะ พอดีเราทำงานเกี่ยวกับองค์กรอิสระนะคะทีนี้ต้องไปทำโครงการในแต่ละจังหวัดนะคะ
อือฮึ ครับ
ทีนี้ได้มีลงไปทางภาคใต้ก็คือจังหวัดระนองอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
ก็ได้รู้จักกับน้องอะค่ะที่เขาทำโครงการอยู่กับแถวโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทีนี้เขาอยากมาเที่ยวกรุงเทพอยากมาหางานทำ
ครับ
<coughs> เขาก็เลยมาพักที่บ้านนะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้งานทำแล้วนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ <coughs> จิตอ่อนนะคะแต่เขาก็มีสัมผัสที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆที่เราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเคยอยู่ที่สถานธรรม
อื
แถวทางภาคใต้อะค่ะประมาณ 6 ปีเพื่อที่จะฝึกเป็น
มครับ
ทางสายธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ฝึกจนถึงที่สุดอะค่ะ
ครับ อืม
ทีนี้เขาก็คงจะไปกล่าวปฏิญาณอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าเขาจะมอบกายของเราเขาอะค่ะเพื่อที่จะไปเป็นประโยชน์หรือไปเป็นร่างให้กับทางเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้พวกสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ยผ่านร่างได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ <coughs> ทีนี้ก็ <coughs> เราก็เลย
อือฮึ
เป็นคนที่ชอบตุ๊กตานะคะ
อา
ก็เคยไปเดินซื้อแถวแถวบางใหญ่อะค่ะมันจะมีร้านขายตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นตุ๊กตามือสอง
ครับ
อะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาตัวหนึ่งทีนี้เราก็
อืม
อยากเล่นแล้วมันสวยน่ารักน้องก็ชอบเหมือนกันทีนี้ทุกเย็นเราก็ไปดูเอามาเรื่อยๆจากที่เราซื้อมาเล่นเนี่ย ใช่ไหมคะเราก็เริ่มแบบเพื่อนๆก็ชอบสนใจถามเราก็เลยซื้อเพื่อที่จะขาย
ครับ
ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็ไปซื้อมาเย็นเราก็ซื้อมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็มันเริ่มเยอะขึ้นทีนี้
อืม
เราไม่มีเวลาที่จะต้องทำความสะอาดอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็จะซื้อมาแล้วเราก็วางไว้ที่ชั้นล่างอะค่ะ มันเยอะอะค่ะเพราะวันหนึ่งก็ประมาณ5-6 พันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มันเพราะมันจะต้องทำความสะอาดซักตากล้างแล้วก็ทำผงตุ๊กตาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ เออ อันนี้
แต่งตัว
คือตุ๊กตามือสองหมดเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็ เราก็ถึงจะเอาไปขายได้ขายในเพจอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ค่ะบางทีก็จะลงตามตลาดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยมันมีอยู่คืนนึงอะค่ะ ซึ่ง น้องเนี่ยนอนอยู่แต่ก็ปิดไฟนะคะแต่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคือเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เหมือนกับเจ้าที่เขามาอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแก่เสียงคนแก่ เป็นเสียงตายายอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่มาเข้าก็คือจะเป็นเสียงยาย
อ่า
ค่ะก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าบ้านรกอะไรอย่างเงี้ยกูไม่มีที่จะนั่งที่จะนอนอะไรประมาณเนี้ย
อ่า เดี๋ยวนะ
เราก็เอ๊ะ
เขามาบอกเราทางไหนในฝันหรือว่า
คะ เขาผ่านทางน้องค่ะผ่านร่างทางน้อง
ร่างทางน้องคือ
ก็คือมาเข้าร่างอะค่ะ
น้องไหนลูกของพี่น้อยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้องที่เราไปทำโครงการแล้วเขามาพักที่บ้านด้วย
อ๋ออ่าครับครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าบ้านรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เราทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งเราซื้อมาเยอะถูกไหมคะ
อืม
แล้วมันก็จะขาย มันก็จะได้มีรายได้เข้ามาเป็นรายได้เสริมซึ่งเรามีงานหลักอยู่แล้วก็จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าน้องพูดอะไรเราไม่เข้าใจ
อืม
หลังจากนั้นประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งมาอีกค่ะ
อืม
ก็มาพูดอีกว่าเนี่ยรกนะไม่ให้ทำนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้หนูก็เลยแบบตัดสินใจได้คุยกับน้องว่าแล้วถ้าไม่ให้ทำจะทำยังไงอันนี้มันเป็นงานอาชีพที่เป็นสุจริตเราไม่ได้ไปลักขโมยใครเขามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะเราก็เลยขอว่าถ้าอย่างนั้นเราขอขายได้ไหม
ฮะ
แล้วก็แต่จะเก็บให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเก็บให้มันเป็นระเบียบไงเพราะปกติเรามาแล้วก็โยนแต่ละถุงแล้วก็โยนโยนโยนมันก็สูงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม ครับครับ
ค่ะท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่ว่าที่จะเล่าในเรื่องของตุ๊กตา
ครับ
ที่เคยไปซื้อมาแล้วมันก็จะมีเหมือนวิญญาณเด็กอะที่เขาอยู่ในนั้นอะเราเป็นคนไม่เห็นไงคะ
อืม ครับ
แต่น้องเวลาที่เขาไปซื้ออะเขาจะเห็น
อืม
แต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาที่น่ารักแล้วก็มันหายากแล้วก็คือน้องก็อยากได้แต่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
รู้สึกว่าจะได้มาประมาณ2 ตัวแล้วมั้งค่ะ
ครับ
ที่ติดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้กลัวนะคะ
อืมอืมอืมครับ
ค่ะ แต่จริงๆเรามีเรื่องหลายๆเรื่องเลยที่เกี่ยวกับตัวน้องที่ได้ไปเจอมาเนี่ยมันเยอะเรื่องราวมันเยอะมาก
อืมแสดงว่าน้องน้องด้วยความที่เขาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะของตัวเราเองนี่ก็รับธรรมะแล้วเขาพาไปรับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับผมก็แสดงว่าน้องคนที่มาอยู่กับพี่น้อยเนี่ยนะครับก็เขาจะเป็นคนที่สื่อสารกับพวกเหล่านี้ได้สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคือวิญญาณพูดง่ายๆคือผีนี่แหละถูกไหมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่น้อยลองหยิบยกมาสักเรื่องสองเรื่องนะฮะเรื่องที่น้องเขาเจออะ
ที่น้องเขาเจอเหรอคะเอาเป็นเรื่องที่ว่าตอนขับรถกลับดีกว่าตอนเย็นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ำๆ
ครับ
มันก็จะมีวิญญาณนะคะที่ติดมากับน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มาหลุดตรงหน้าบ้านหนูเนี่ยค่ะ
หืมเหรอ
ซึ่งเหมือนใช่ค่ะ ก็เหมือนเกาะรถมาเสร็จแล้วก็มาหลุดตรงหน้าบ้านเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนจะหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่า เออ
น้อยก็จะแบบประคองแล้วก็เหมือนกับปาดปาดเลือดทั้งที่มันไม่มีอะค่ะแต่เราก็จะปาดปาดออกอย่างนี้ให้อะ
เออ ครับ
ได้สักพักหนึ่ง
อ๋อ
ก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ ครับผม
แล้วก็จะมีเหมือนเกี่ยวกับพวก แต่น้องเนี่ยคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าก่อนที่จะรู้ว่าเขามีอะไรเนี่ยตอนนั้นอยู่บ้านพักราชการ
อืม
แล้วทีเนี้ยน้อง ที่บ้านแม่แฟนเนี่ยเขาเลี้ยงกุมาร
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ไงคะว่ามีจริงไม่มีจริงเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งน้ำแดงแล้ว น้ำมันดันขึ้นหลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ไม่เชื่อเนาะตอนแรกเราไม่เชื่อเราไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ทีเนี้ยเราก็นั่งกินข้าวกันตอนเย็นทีนี้ก็เขาก็มองมันเหมือนนั่งตรงข้ามกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็มองเห็นอะไรมันอยู่ข้างหลังเราเขาก็มองแล้วก็ถามมีอะไร เขาก็บอกเปล่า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 
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้
คือสมมติเรานั่งกินข้าวอยู่
อาจตรงข้ามกัน
น้อง น้องก็นั่งตรงข้าม
เขาก็มองเหนือหัวเรา
เขาคือเขาไม่มองเราว่างั้นเถอะเขามองไปข้างหลังเรา
เขามองบนหัวหนูอะค่ะ
อ่าอ่า
ทีนี้ก็เราก็ไม่รู้ถามว่ามีอะไรเขาก็เปล่าเปล่าเปล่า
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอสักพักหนึ่ง เขาก็บอกว่ากินไก่กินไก่
ใครพูด
น้องเขาพูดว่ากินไก่แต่มันเป็นเสียงเด็กไงคะ
เออ
เราก็บอกกินไก่อะไรไก่อะไรก็เพราะน้องเขาตอนที่เขามาใหม่ๆปัจจุบันนี้เขาก็จะมีกินบ้างแต่ตอนนั้นเขาไม่ทานเลยเขาจะทานเจหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืม อืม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 
ว่าจะกินไก่ได้ไงเพราะตอนนั้นเจียวไข่เขากินไงคะ
เออ
มันเย็นแล้วแล้วเรากำลังทำบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะก็เลยแบบพักกินข้าวหน่อยเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเจียวไข่ให้น้องเขากินไง อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันกินไก่มันเป็นไปไม่ได้ไงคะว่าเขาจะกินเพราะก็ยังชวนเรากินเจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ก็ มารู้ทีหลัง ว่า ต้องเดินไปข้างบนบ้านก่อนเขาวิ่งขึ้นไปบนบ้านด้านหน้าบ้านเลยค่ะบ้านราชการมันจะมีอยู่2ชั้นเหมือนกัน
อืม
เขาก็ขึ้นไปแล้วเขาก็ไปหยิบรถแล้วก็บึ้นบึ้นบึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนี่มันคือเด็กเนี่ยเราก็กลัวไม่กล้าขึ้นบันไดก็มอง
เออ
แต่สักพักเราก็ตามขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าจะเอาพวงมาลัย
ฮะ
เราก็ถามว่าเอาไปทำอะไร
เออ
แล้วก็จะกินไก่เราก็เลยต้องไปซื้อตอนเย็นเขาบอกเอางั้นเดี๋ยวจะเอาให้ก็คือไปซื้อมาต้มให้เขาแล้วก็พวงมาลัยเขาจะไปไหว้รอห้าที่เป็นรูปอยู่บนห้องนะคะประมาณนั้น
เออ ครับ ครับ อือฮึ
ค่ะ
ครับ
แล้วดึกๆเขาก็จะมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็แบบคุยกันเพราะว่าเขาจะเรียกเราว่าน้า
อืม อืม
น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราตอนนี้ปัจจุบันย้ายมาบางบัวทองเราก็เขาก็ติดเรามาด้วยตามมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ประมาณนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้กลัวนะคะเมื่อก่อนกลัวมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กลัวแล้วค่ะ
อื มครับ อืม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 
เป็นเรื่องปกติ
แล้วทุกวันนี้ตัวพี่น้อยยังขายตุ๊กตาอยู่ป่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วค่ะตอนที่ช่วงลูกตุ๊กตาลูกเทพออกมาค่ะ
เออ
กระแสช่วงนั้นนะคะ
อ๋อ
เราก็เลยไม่ได้ขายแล้วปัจจุบันก็เหลือแต่ของที่เราสะสมอะไรประมาณเนี้ย
ส่วนมากพี่น้อยสะสมเป็นตุ๊กตาแบบไหนครับ
ที่เป็นตุ๊กตาผ้าหน้ายางอะค่ะแขนขาหน้ายางอะไรประมาณเนี้ย
อ๋ออา ครับผม
ค่ะประมาณเนี้ยค่ะตอนนี้ก็มีประมาณครึ่งบ้าน <laughs> ใช่
นะ ก็ เอาเหรอก็สะสมหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มีทุกรุ่น
เหมือนขวัญเลยขวัญชอบสะสมตุ๊กตาที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องหนังผีที่ขวัญชอบจะมาแจกในรายการอะไรเงี้ยไปเจอที่ไหน
อ่า อ๋อ
ก็มักจะเก็บจะซื้อมาอะไรเงี้ยครับเก็บสะสมไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็นำมาแจกกันนะครับก็
ใช่ ค่ะ
แต่ขวัญตัวขวัญเองเนี่ยพี่น้อยขวัญจะบอกกันว่าตัวขวัญเองซื้อของพวกเหล่านี้มาเนี่ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ ของมือสองขวัญก็จะบอกคุณผู้ฟังว่าฟังเรื่องพี่น้อยแล้วอย่าคิดมากอย่าคิดว่าของมือสองตุ๊กตามือสอง
อืม ใช่ค่ะมันไม่ได้มีทั้งหมดมันไม่ได้มีทั้งหมดค่ะ
ใช่ มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่โชคแต่ดวงจริงนะ
ใช่ค่ะแต่เขาเป็นตุ๊กตาเด็กเขาก็จะไม่ได้
โอ้
มีพิษมีภัยมีอะไรอะค่ะเขาน่ารักออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืมไม่ถ้าเกิดเจอแบบเนี้ยนะพูดตรงนะถ้าเจออ่ะมาดีๆอ่ะมาเข้าฝันมาบอกอะไรดีๆเนี่ยโอเคเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดมาแบบอยู่ดีโผล่มาให้เห็นเห็นตาเนื้ออย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่นะ
เพราะว่าเราก็ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาก็จะไม่เห็นแต่เนี่ยน้องเขามีสัมผัสเขาเห็นแล้วเขาก็ผ่านร่างก็คือเข้าเข้าออกออกกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม ไม่แต่ว่าฟังจากที่พี่น้อยเล่าเนี่ยพอวิญญาณต่างๆที่สื่อผ่านน้องคนเนี้ยนะครับผมว่าเขา
ค่ะ
ก็มาดีนะไม่ได้มาร้ายอะไรนะมาดีเหมือนว่ามาบอกว่า
ใช่ค่ะมาดีค่ะ
บ้านรกแล้วนะมันไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ท่านก็ไม่ค่อยได้มาแล้วเราก็จะเรียกเขาตาจ๋ายายจ๋าอะไรเงี้ยช่วงที่เราแบบ
อื ม
วิกฤตหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึงท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วดีไหมดีขึ้นไหม
แล้วก็เลยขอเขาเขาก็เลยแนะนำให้น้อยเนี่ยปลูกดอกไม้หน้าบ้าน
อ๋อเหรอ
เป็นดอกสีขาว
คือผ่านพูดผ่านน้องคนเนี้ยนะ
พอดอก ใช่ค่ะพูดคุยบอกตาจ๋าบางทีเราก็พูดลอยๆเพราะเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ยินเขาก็จะเราก็มาผ่านน้องว่า
เออเออ เออ เออ เออ
แนะนำให้เราอะไปซื้อดอกไม้ต้นไม้ที่เป็นดอกขาวๆเวลาที่มันออกอะมันจะให้โชคให้ลาภอะไรประมาณเนี้ยพอออกทีไรมันก็จะถูกส่วนมากจะถูกซะส่วนมากเลย
เออ ครับ เหรอ
ใช่ค่ะเป็นคนที่ถูกหวยบ่อยมากอะไรประมาณเนี้ย้
โอ ครับผมแล้วก็ทำบุญให้ตาจ๋าได้จ๋าอยู่บ่อย
ค่ะ ก็นึกถึงค่ะพวกเด็กๆนี่ก็จะทำก็จะเอ่ยชื่อทั้งหมดเลยอะค่ะ
ๆอืมดีแล้วครับถ้าอยู่ด้วยกันร่วมกันแบบนี้ช่วยเหลือกันดูแลกันอย่างเงี้ย่ก็ทำบุญแบ่งปันให้เขาด้วยเยอะๆนะพี่นะ
ใช ค่ะ
เนี่ยครับมีคุณฟังส่งมาผมไม่แน่ใจว่าถามผมหรือว่าถามพี่น้อยน่าจะคุณ4392
ค่ะถามว่า
สวัสดีพี่ขวัญขอถามว่าพี่มีใครเป็นญาติหรือคนรู้จักผู้ชายผมจะยาวๆแล้วก็ยาวถึงคอถึงหลัง ขาวๆออกจากขึมๆมีมากับพี่ด้วยนะจริงๆหึ
ผู้ชายเหรอคะ
เออถามผม
ผู้ชายจะ
ถาม
ผู้ชายผมยาวๆจะไม่มีค่ะ
อืมหรือว่าถามผม ผม
เออนั่นน่ะสิ
เอ้าแล้วก็มีคุณ
ของน้อยคงไม่น่าเกี่ยว
ไม่รู้แล้วก็มีคุณบาสแมนยูบอกว่าเห็นเหมือนคนอยู่มุมห้องชุดสีขาวๆครับทีมงานหรือเปล่า
ของที่ทีมงานมั้งคะถือของ The Shock หรือเปล่าคะ
ไม่มีห้องผมจัดอยู่คนเดียวพี่น้อย
อ๋อ
ขวัญนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย
แต่จริงๆอ่ะมันมีหลายเรื่องเลยนะคะที่ก็คือว่าน้องเนี่ยตอนที่เขาไปอยู่ที่นู่นที่สถานธรรมอ่ะเขาจะมีเด็กเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วเจ็ด
ครับ
อายุประมาณ7 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะติดมากับเขาด้วย
เออ เหรอ
ใช่ค่ะที่จะตามเขามาคอยช่วยเหลื้อเพราะว่า
โอ ครับ
น้องคนเนี้ยเคยโดนของแล้วทางสถานธรรมเขาจะเอาของออกให้
อืม อืม
ออกมาเป็นตะปูเลยประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้เอางั้นเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าดีกว่าพี่น้อยเดี๋ยวเรามาเล่ากัน
<coughs> ซึ่ง ค่ะได้ได้ได้มีเยอะมาก
เนาะพี่น้อยยังไงขอบคุณมากๆพี่น้อยเดี๋ยวว่างโทรศัพท์มาคุยกับขวัญอีกนะ
ได้ได้ค่ะได้ยินดีค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้อยมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ